สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้มาเจอกันอีกแล้ววิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ของเราครูจะพานักเรียนไปรู้จักคำเลขโดดนักเรียนรู้จักมาแล้วเลขโดดก่อนทำงานจะต้องเขียนหัวกระดาษเลขโดดศูนย์ถึงเก้าอ่ะเลขโดดเป็นยังไงดูนะคะเลขโดดก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอันนี้คือเลขโดดแต่เมื่อไหร่เราเอามารวมกันและก็มีลูกน้ำหรือไม่มีจุลภาคค่ามันจะเปลี่ยนแต่ถ้าวางเรียงกันธรรมดา มันก็เราก็ต้องอ่านค่าตามเลขโดดธรรมดานะคะต่อไปเรานักเรียน เลขโดดนะคะนักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาเล่มเดิมแบบฝึกหัดเล่มที่หนึ่ง วันนี้นะคะคุณครูจะพาไปที่หน้า สามสิบสี่ลูกอ่าหน้าสามสิบสี่นะคะ เราจะมาเติมเลขโดดใน ช่องว่าง เห็นไหมคะจงเติมเลขโดดในช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้ไม่รู้เป็นอะไรต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะลูกนะนักเรียนลองไปคิดในกระดาษโค้ดก่อนแล้วค่อยเติมนะคะ ไปดูซิคะข้อนี้มันอยู่ข้อไหนในหน้าสามสิบสี่นะลูกนะมันจะมีทั้งหมดแปดข้อ ชั่วโมงนี้นะคะเรามาดูเลขโดดอ่ามาดูซิ ตัวแรกเลขโดดตัวแรก ไม่ทราบคืออะไรนะคะมันอยู่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน มีทั้งหมดหกหลักเริ่มจากหลักแสนหกแสนไม่ทราบหลักหมื่นไม่ทราบ หนึ่งพันเก้าร้อย หลักสิบไม่ทราบ หลักหน่วยทราบแล้วเครื่องหมายที่เขาให้มาคือลบนะลูกนะ เราจะไปเติมตัวเลขที่หายไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะลบด้วย หลักที่หกหลักแสนไม่ทราบหลักหมื่นคือหกหมื่น หลักพันไม่ทราบค่ะอีกแล้วหลักร้อยไม่ทราบทราบ เจ็ดสิบห้า นะคะเอามาดู เริ่มเลยนะลูกนะไล่ตามเลย หลักหน่วยมีหก เครื่องหมายลบหักออกลูก หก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 ขึ้นมาเลยค่ะหักไปเท่าไหร่ลูกห้าเหลือ หนึ่งตัวเลขที่หายไปคือ เติมเลยนะลูกนะเลขหนึ่งอันนี้ได้ละหลักหน่วยต่อไปหลักสิบ ตัวตั้งเลขโดดอะไรไม่รู้แต่มันลบเจ็ดแล้วเหลือ สาม เอ๊ยยังไงล่ะมันคือเลขอะไรลบเจ็ดแล้วเหลือสาม แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรลูก จากลบอะที่ครูบอกแล้วอะ เป็นอะไรคะ ลบเป็นบวกเอาเราลองดูสิถ้าเจ็ดบวกสามได้เท่าไหร่ลูกเจ็ดบวกสามได้เท่าไหร่คะตอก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 เจ็ดไว้ในใจเจ็ดแล้วก็แปดเก้าสิบ บวกสามใช่ไหมคะสิบ สิบเติมเลขอะไรลูกสิบ เติมเลข เติมเลขศูนย์ อ่ะเราลองมาวิเคราะห์สิ นะคะลองวิเคราะห์ต่อนะ ศูนย์ลบเจ็ดได้เท่าไหร่ลูกไม่ได้ก็ยืมมา พอเรายืมแล้วมันจะเป็นอะไรลูกยืมเก้ามาเป็นอะไร ขีดทับไปเลยจากเก้าเหลือ แปดเติมเลขศูนย์ไปก็เป็นสิบเห็นไหมลูกสิบลบเจ็ด นับไปค่ะเจ็ดแล้วก็แปดเก้าสิบเห็นไหมคะได้สามพอดีพอมาหลักร้อยจากเก้าถูกยืมไปหนึ่งก็เหลือ เหลืออะไรคะ เหลือแปดอ่ะเหลือแปดแปดลบอะไรไม่ทราบได้สี่คิดในใจได้เลยเอาแปดลบออกสี่เหลือ เหลือ แปดหักออกสี่ลูกก็นับเพิ่มไปเอาตัวมาบวกเลยสี่ สี่นับไปถึงแปดใช่ไหมสี่ห้าหกเจ็ดแปด เหลือเท่าไหร่ลูกสี่อ่ะมาไล่ไปช้าๆหลักร้อยนะลูกนะตัวเลขที่หายไปในช่องสี่เหลี่ยมคือสี่แปดลบสี่ได้ แปดลบสี่ได้ สี่อ่ะต่อไปหลักพัน ตัวตั้งหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยลบอะไรมันได้ศูนย์ลูกหนึ่งขอโทษค่ะหนึ่งพันตัวตั้งหนึ่งพันหนึ่งลบอะไรได้ศูนย์ลูก หนึ่งลบอะไรได้ศูนย์หักเอาไปเลย หนึ่งลบ หนึ่งเห็นไหมคะหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ต่อไปอ่ามาตัวนี้อีกแล้วหลักหมื่นเราทราบแต่ แต่อะไรคะ เราทราบแต่อะไร อะไรลูก หกเลขโดดตัวลบคือหลักหมื่นหกตัวตั้งคืออะไรเมื่อกี้ตรงนี้เราเข้าใจแล้วใช่ไหม เราก็มาคิดตรงนี้ต่อ น่าจะเป็นอะไร ที่ลบแล้วอะไรลบหกแล้วเหลือเจ็ด ตอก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 เราก็เอาเจ็ดไปบวกหกใช่ไหมลูก เจ็ดบวกหกได้อะไรเจ็ดไว้ในใจขึ้นมาหกอ่าไปพร้อมกันนะคะเจ็ดแล้วก็ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามเราก็ใส่เลขสามลูก นี่ สามมันลบหกได้ไหมคะไม่ได้อย่าเอาตัวล่างขึ้นไปลบนะคะเราต้องไปยืมหลักแสนอ่าขีดทับเลยลูกหลักแสนเหลือ ห้าใช่ไหมคะยืมหลักแสนมาหนึ่งก็เป็น ใส่สิบสาม เป็นสิบสามลบหกอ่าทวนนี้สิบสามลบหกได้เท่าไหร่หกแล้วก็เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคำตอบคืออะไรพอดีเลยลูกเจ็ด แล้วทีนี้ห้าห้าลบอะไร ตอกตอกตอกห้าลบอะไรให้เหลือสาม หักไปได้เลยง่ายๆคือเลขอะไรที่หายไปลูกสอง นี่ คำตอบที่ได้คือ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยสามสิบเจ็ด อันนี้คือให้นักเรียนไปหาเลขโดดนะคะเลขโดดมาเติม หาเลขโดดมาเติมโดยการคิดวิเคราะห์ให้ดีทำในกระดาษโพสต์ก่อนนะคะ จะได้เวลานักเรียนไปเติมในหนังสือหน้าสามสิบสี่ มันจะได้ไม่สกปรกเห็นไหมลูกให้นักเรียนดูหน้าสามสิบสี่นะคะที่ครูอธิบายเลขโดดนี่คือให้นักเรียนหาตัวเลขไปเติมให้ถูกต้องนะคะมีทั้งหมดแปดข้อ อันนี้คือ งานแบบฝึกในชั่วโมงนี้นะคะการหาค่าของเลขโดดไปเติมในช่องสี่เหลี่ยมวันนี้ครูมอบงานให้หน้าสามสิบสี่นะลูกนะ อ่ะวันนี้ ก็ ทบทวนให้ดีนะลูกนะท่องสูตรคูณอะไรให้ดีวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ